สวัสดีครับ มาพบกันอีกเช่นเคยนะฮะกับการรีวิวสินค้าจากเว็บ ok2home.com เว็บ IT ของเราและ อาจจะมีสิ่งแตกต่างด้วย ยกตัวอย่างตัวนี้นะครับ เป็นไมค์นะครับ Dynamic นะครับผม Ceflar CM-003 เป็น Dynamic Microphone ชนิดเยี่ยมยอดเลยนะครับ ดูตัวกล่องกันก่อน ลักษณะเป็นอย่างไรดูนะฮะ ด้านหน้าและด้านบนก็จะมีลักษณะแบบนี้มี รุ่นบอกนะครับตรงนี้ว่า Kevlar ดูลักษณะกล่องก็เป็นลาย Kevlar แล้วเขาไม่ได้เอา Kevlar มาเคลือบนะครับผมมันเป็นลายนะครับ แล้วก็มีบอกนะครับว่า Dynamic Microphone นะครับ with cable นะครับมีเคเบิลให้ด้วยนะครับสุดยอดใช่ไหมโอเค รายละเอียดด้านหลังเขาบอกอะไรกันบ้างนะครับ Frequency อย่างแรกเลยนะครับ ใครที่ไปเลือกซื้อไมค์ผมแนะนำให้ดูที่ Frequency ก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับอยู่ที่ 50 เฮิรตซ์ถึง 15,000 เฮิรตซ์บวกลบ 3 เดซิเบลนะครับผมรายละเอียดส่วนนี้จะสำคัญมาก ส่วนอื่นๆก็สำคัญเหมือนกันแต่ว่าก็ไม่ได้สำคัญเท่าส่วนนี้นะครับ Frequency จะสำคัญที่สุดเพราะว่าเป็นคลื่นเสียงนะครับที่สามารถรับได้นะฮะโอเค ประมาณนี้นะครับผมสำหรับหน้ากล่องและหลังกล่องด้านบนก็มีลักษณะประมาณนี้นะฮะโอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในว่ามีอะไรมาให้ดูบ้าง เชิญเลยครับ เยี่ย ฮ่ามีของแถมให้ด้วย โอเค เรามาอยู่ในส่วนของตัวสินค้านะตัวนี้นะครับ อย่างที่เห็นตัวนี้เป็นตัวไมค์ Dynamic ซึ่งตัวนี้ก็ถือว่าปลอดภัยนะครับผมตัวนี้ กันแรงกระแทกได้ ในส่วนนี้ก็จะเป็นสายที่แถมมาให้นะครับ สรุปก็มี 2 ชิ้นนะครับที่มีมาให้อย่างที่เขาบอกเลยจริงๆ โอเค เดี๋ยวเรามาดูรูปลักษณ์ของตัวไมค์กันก่อน ตัวไมค์ก็มีลักษณะแบบนี้นะครับผม มีปุ่มนะครับ off on ตรงนี้นะครับ เพิ่มระดับเสียงนะครับ จะเอา volume เท่าไหร่นะครับ ดูกันชัดๆนะฮะ ตรงนี้จะเป็น volume นะครับ ตรงนี้เป็น off หรือ on นะครับ คุณเลือกได้นะครับผม โอเค นี่นะฮะ เลือกได้นะครับ แล้วก็ด้านบนก็จะมีลักษณะประมาณนี้ถอดออกได้นะครับ แต่ว่าอย่าถอดเลยเดี๋ยววงจรจะมีปัญหาเอานะครับ ตรงนี้ถือว่าเป็นดีไซน์ที่สวยนะครับ มีทองเคลือบตรงนี้นะครับ ลักษณะตรงนี้ใช้แจ็คเป็น XLR นะครับผมเสียบนะครับ ตัวเมียมาเสียบเข้ากับตัวผู้ตัวนี้จัดไปก็มีลูกกันสบายใจมีครอบครัวเฮ้ยไม่ใช่นะครับผมประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูตัวสายกันบ้าง ตัวสายลักษณะเป็นอย่างไร ตัวสายมีลักษณะเป็นอย่างนี้ครับ จะเป็นแจ็ค XLR ฝั่งหนึ่งแล้วก็ TS ฝั่งหนึ่งนะครับผมตัวนี้นะครับก็จะเป็นแบบ unbalance นะครับมีจุกเดียว ก็สัญญาณก็ดีเหมือนกันใช้ได้เหมือนกันนะครับผม แล้วก็สายเป็นไฟเบอร์นะครับปลอดภัยสะดวกปลอดภัยนี่นะครับแรงยืดหยุ่นก็ใช้ได้นะครับแต่อย่าไปดึงตรงนี้นะครับถ้าดึงปุ๊บขาดปั๊บก็ใช้ไม่ได้เลยนะครับผมโอเคอุปกรณ์ที่มีให้และดีไซน์มีประมาณนี้ตัวนี้ สามารถ <laughs> ไม่ สามารถใช้กับสตูดิโอได้นะครับอัดเพลงได้อัดรายการได้ในระดับสตูดิโอก็สามารถใช้ได้นะครับผม อยู่ที่ว่าจะสามารถใช้ในรูปแบบไหนนะครับแนะนำวัสดุก็ในส่วนนี้เป็น โลหะนะครับผมใครที่เหยียบพื้นปูนก็ระมัดระวังนิดนึงถ้าจะเหยียบพื้นปูนก็ใส่รองเท้ากันด้วยนะครับเดี๋ยวไมค์ดูดปากก็จะหาว่าของไม่ดีนะครับ ตรงนี้นะฮะสัญญาณตรงนี้ก็อย่างที่บอกไปสายสัญญาณเป็นไฟเบอร์แล้วก็หัวก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมคล้ายๆโลหะนะครับ ตรงนี้นะฮะ โอเคครับผมลักษณะสินค้าก็ประมาณนี้อย่างที่ผมบอกไปส่วนสุดท้ายผมจะบอกได้นะครับตัวนี้รับเสียงตั้งแต่ 50 เฮิรตซ์ถึง 15,000 เฮิรตซ์ซึ่งก็ถือว่าเป็นเสียงที่ สำหรับเว็บ OK2home นะครับสินค้าตัวนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้อย่าลืมเข้าไปเยี่ยมชมเว็บไซต์นะครับแล้วก็แวะเข้ามาคุยกันใน Facebook แล้วก็ LINE ผมแปะไว้ด้านล่างเหมือนเดิมนะครับผมสามารถ สั่งซื้อสินค้าและเก็บเงินปลายทางได้นะครับสั่งเกิน 500 บาทส่งฟรีฟรีๆกันไปเลย OK2home จัดให้คุณแล้วนะครับย่อข้อมูลมาให้ด้วยนะครับมาชมกันเยอะๆ Subscribe ด้วยขอบคุณมากครับ